ซื้อใจคนจนดูเหมือนว่าสิ่งที่นักวิชาการสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องวงนอกวิพากษ์กันเยอะก็คือห่วง
ครับ
ห่วงว่ามันจะเป็นการไปเพิ่มหนี้สินให้กับประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เราเคยเห็นกรณีศึกษาจากประเทศอาร์เจนตินาหรือว่าล่าสุดในส่วนของประเทศกรีซในส่วนของยุโรปที่มีปัญหาเกิดขึ้นมาอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ
อาจารย์ถ้าเราสังเคราะห์ดูนโยบายตรงนี้แน่นอนอาจารย์อาจารย์ส่งบอกว่ามันมีทั้งได้มีทั้งเสียเกิดขึ้นแต่ถ้าเราดูเครื่องหมายคำถามเรื่องของตัวเลขงบประมาณเรื่องของแหล่งแต่ได้เรื่องของการให้ชาวบ้านคิดเป็น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่มองว่าเฮ้ยฟรี
ครับ
ฟรีแล้วอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ไม่สามารถมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเลี้ยงดูตัวเองเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากได้
ครับ
มองดูปัญหาตรงนี้ยังไงฮะอาจารย์ครับ
ครับ คือคือผมว่ามันจะต้องมองในเชิงปฏิรูปทั้งระบบนะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งหาเสียง
ครับ
คือเขาก็ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาก็ตั้งไปขอไปแบบขอไปทีอ่ะเหมือนกับว่า <laughs> ตั้งตั้งไปอย่างนั้นเองเราไม่สนใจเรื่องปฏิรูปจริงจัง
อ่าใช่ อืม อืม ครับ ครับ
และคำคำว่าปฏิรูปเนี่ยก็เป็นคำที่ถูกทำให้เสียความหมาย
อืม
เหมือนอย่างปฏิรูปการศึกษาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
ครับ
มีเป็นในโครงการทำนู่นทำนี่แต่ว่าไม่ปฏิรูปโครงสร้าง
ครับ
ทำให้ครูสอนดีขึ้น แล้วก็การเรียนการสอนดีขึ้นไม่ได้ทำ
อืม ฮะ
นั้นปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ยต้องคิดอย่างเป็นระบบนะครับ
อืม
คือประเทศเราเนี่ยเรามีการเกษตรที่น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้
อืม
นะครับ หรือเราสามารถทำให้คน มีงานทำมีรายได้มากกว่านี้นะครับเช่นการปลูกป่าไม้
ครับ
โตเร็ว
อืม
การทำเกษตรชลประทานขนาดเล็กอะไรต่างๆเนี่ยมันมันสามารถ ทุ่มเทการพัฒนาระดับนี้ได้นะครับ
ครับ
แต่เราไม่ได้คิดทำจริงจัง เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะสั้นนะครับ
อืม อืม
ไม่ได้มองระยะยาว
อืม
แล้วก็ไปไปมุ่งการลงทุนต่างประเทศมากเกินไป
ครับ
ซึ่งมันได้น้อยอ่ะนะไอการส่งออกเนี่ยเวลาบอกว่า
อืม
เศรษฐกิจดี
ครับ
กระเตื้องขึ้นแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มาจากการส่งออก
ครับ อืม
และส่งออกของเราเนี่ยก็พึ่งพาการสั่งเข้าวัสดุอุปกรณ์เยอะนะครับ
อืม ครับ
เราเห่อเรื่องรถยนต์เนี่ยรถยนต์บอกขายดีมากเลย
ฮะ
สามหมื่นคันเนี่ย
ครับ
และถามว่าบ้านเรามีอะไรไหมเหล็กก็ไม่มีน้ำมันก็ไม่มีนะ
ไม่มี อืม
มันก็สั่งเข้ามาทางนั้นน่ะนะมันเงินมันก็ไหลออกได้ค่าจ้างแรงงานนิดหน่อย
ต้องฮะ ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ มันหลอกตัวเลขมันหลอกนะ
อืม
คือตัวเลขเหมือนว่าโอเคส่งออกเยอะมูลค่าเพิ่ม
อืม อืม
จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามันไม่กระจายถึงคนส่วนใหญ่อะนะฮะมันมันก็เลยมันไม่ใช่
ครับ ครับ อืม อืม
คือมันต้องกลับมาดูพื้นฐานเกษตร
ครับ
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับ
เรื่องศิลปหัตถกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้เรื่อง
ครับ อืม
อาหารการกินเราก็น่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้
ฮะ
นะฮะอะไรเงี้ยเราเราต้องมาเน้นเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ อืม
และทำให้คนมีงานทำทำให้คนมีรายได้แล้วกระจายให้เกิดความเป็นธรรมเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องการศึกษาเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เราเราล้าหลังมากเลยนะครับนะอย่างประเทศอื่นเนี่ยเขาค่อยๆแซงเราขึ้นไปนะ
อืม ครับ
เราก็จะถูกแซงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็อันตรายนะฮะเพราะว่าการศึกษามันสำคัญ
ครับ อืม อืม
ถ้าการศึกษาล้มเหลวการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมก็ล้มเหลวด้วยการการเมืองก็ล้มเหลวด้วย
ครับ ฮะ
อะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นมันไปสารวนกับแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากไปมันทำให้ไม่มองระยะยาว
อืม อืม
นะครับ เหมือนอย่างเรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
ก็มีแง่คิดที่ดีแต่เราไม่ไม่คิดเอามาประยุกต์ใช้อย่างจริงจังนะครับเราก็ยกมือท่วมหัวทุกคนเห็นด้วยหมดเลยแต่ทำตรงข้าม
อืม ครับ อืม
<laughs> คือคือเน้นเน้นเอาต่างชาติมาลงทุนนะฮะแล้วแล้วเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารโลกหรือ
อ่า อืม
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันมาแนะนำ
ครับ อืม
บอกว่าให้ลดภาษีให้กับนิติบุคคลลดภาษีให้ธุรกิจคนจะได้ลงทุนเยอะๆแล้วไปเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ ครับ ฮะ อ่า
ก็คือคุณคุณจะลดภาษีคนรวยแล้วไปเก็บภาษีคนจน
อืม
นะมันมันตรงกันข้ามอ่ะ
ครับ
ตรงข้ามสิ่งที่คุณจะต้องกระจายรายได้เป็นธรรมนะ
อ่า ผมจำได้ว่าภาษีมรดกเนี่ย รัฐบาลประชาธิปัตย์ก็พูด
เออ เออ
คุณกรณ์ก็บอกว่าจะทำ แต่จนถึงชั่วโมงนี้จะหมดอายุการทำงานของรัฐบาลก็ยังยังยังคาราคาซังยังเงียบอยู่นะฮะอาจารย์
เออแต่ว่า ยังเงียบเงียบ เงียบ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 เพราะคนค้านเยอะพวกสสค้านเยอะภาษีที่ดินเงี้ย
อืม อ่าภาษีที่ดิน
ที่ดินเนี่ยมันเยอะเกินนะฮะที่ดินเนี่ยควรจะเออควรจะเก็บได้ใช่
อืม อืม ครับในเรื่องของประชาวิวัฒน์ที่รัฐบาลประกาศออกมาอีกด้านหนึ่งก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ปูพรมเรื่องของการขึ้นเงินเดือนไปเกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์ครับ ในการขึ้นเงินเดือนคราวนี้มันทั้งมีส่วนของสสสวมีทั้งในส่วนของ
ครับ ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
และที่ตามมาในขณะนี้เราเห็นภาพนะฮะ
ครับ
สกสคก็ขอขึ้นบ้าง
ครับ
พนักงานรัฐวิสาหกิจก็ขอขึ้นบ้าง
ครับ
แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า ในภาพที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้ขึ้นเงินเดือนไปเนี่ย
ครับ
คนที่เขาหาเช้ากินค่ำคนที่เขาเป็นภาคแรงงานเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
บอกว่าขึ้น แปด บาทถึง สิบเจ็ด บาท ปรากฏว่านายจ้างบอกว่ารับไม่ได้
อืม
ขอเจรจาต่อรอง
อืม
ในภาพความเคลื่อนไหวบอกว่าปีใหม่เนี้ยอาจจะมีบางธุรกิจต้องปลดคนงานออกไป
ครับ
นายกว่าต้อง สองร้อยห้าสิบ บาท แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตมองอยู่นี้ยังไงฮะอาจารย์ครับ
ครับ คือความจริงเรื่องเรื่องแรงงานเนี่ยมันมันก็เอ่อแล้วแต่ธุรกิจนะ
ครับ
คือถ้าธุรกิจที่มันทำได้ดีเนี่ยมันก็จ่ายได้เพราะค่าจ้างแรงงานเนี่ยมันเป็นเอ่อไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างพวกรถยนต์พวกอะไรต่างๆเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันจ่ายได้แต่ว่าไอ้โรงงานเล็กๆเนี่ยอาจจะลำบากเพราะต้นทุนมันสูงนะฮะต้นทุนมันสูงแล้วก็ก็แต่ว่าผมว่าน่าจะแก้ทั้งระบบได้นะเช่นคุณจะช่วยผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมนะคุณจะลดภาษีให้เขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ อืม อ่า อืม อืม
ก็ได้นะเพื่อที่เขาจะได้สามารถจ่ายค่าจ้างได้
อืม
ที่การจ่ายค่าจ้างเนี่ยจะเป็นประโยชน์ระยะยาว
ครับ
นะครับการเพิ่มค่าจ้างนะฮะเพราะคนจะได้มีรายได้ไปจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจภายในประเทศจะได้ดีขึ้นนะครับ
อืม อืม
ปัจจุบันที่เราไปพึ่งการส่งออกมาก
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่จน
อืม
ของที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันขายคนภายในประเทศไม่ได้
ครับ
ทั้งที่เราเป็นประเทศใหญ่นะ
อืม
เรามีประชากรมากกว่าอังกฤษมากกว่าอิตาลีนะและ
ครับ
พอๆกับฝรั่งเศสเนี่ยแต่ว่าเศรษฐกิจเราเล็กเขาสิบเท่า
ฮะ
เพราะคนจนนะประสิทธิภาพต่ำรายได้ต่ำการซื้อของในประเทศเนี่ยน้อยเพราะฉะนั้นเราไอ้การส่งออกสั่งเข้าเนี่ยมัน
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมอะนะประเทศอื่นเนี่ยมันพึ่งตลาดภายในนะแต่ประเทศเราเนี่ยมันไปพึ่งตลาดภายนอกนะเพราะมันก็ไปห่วงแต่เรื่องต่างชาติลงทุนห่วงแต่เรื่องค่าเงินห่วงแต่เรื่องอะไรไม่สนใจคนภายในประเทศ
ครับ อืม นอก ครับ อืม อืม
ถ้าเราทำให้คนภายในประเทศเนี่ย มีรายได้สูงขึ้นมีการศึกษาดีขึ้นประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเขาก็จะซื้อของกัน
ครับ อืม
ไอ้เศรษฐกิจต่างๆก็จะไปได้ใช่ไหมครับเราผลิตของหกสิบล้านชิ้นอ่ะ
ฮะ ครับ
เราตลาดใหญ่นะคนไทยอ่ะ
ครับอืม
นะเราก็ขายได้ใช่ไหมแต่นี่ขายไม่ได้เพราะคนไม่มีตังค์ซื้ออ่ะเพราะคุณกระจายไม่ดี
อืม อืม ฮะฮะ
นะไอ้ไอ้เงินรวยนี่คนรวยนี่มันมีเงินกระจุกอยู่ที่ธนาคารนะ
ครับ
ธนาคารมีเงินเหลือเยอะมาก
ครับ
ไม่รู้จะปล่อยกู้ใคร
อืม
เพราะคนจนก็ไม่อยากปล่อยเพราะเสี่ยง
ฮะฮะ
ไอ้คนรวยไม่รู้จะลงทุนอะไรเพราะมันขายคนคนไม่ได้เพราะคนมันจนมันไม่มีตังค์ซื้อเงินมันก็กระจุกอยู่เงี้ย
อืม อืม อืมครับ ครับ
นะคุณคุณไม่สามารถหมุนเงินให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศ
ฮะ ครับ
แล้วคุณไปห่วงแต่เรื่องต่างชาติ
ฮะ
คุณไม่สนใจเรื่องภายในประเทศ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องภายในประเทศเนี่ยทำได้เยอะ
อืม อืม
นะครับแล้วมีหลายอย่างที่มันยังยังยังทำไม่ได้ดีเช่นศูนย์เด็กเล็กอะไรเงี้ยนะครับอย่างพวกบัณฑิตตกว่างงานเยอะเนี่ยคุณฝึกอบรมเป็นครูอนุบาลที่ดีแล้วก็ทำเรียนอนุบาลดีๆเด็กก็จะฉลาดขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะการดูแลคนแก่การไปพัฒนาชนบททำอะไรต่างเนี่ย
ฮะฮะ ครับ อืม ฮะ อืม อืม
เราสามารถจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับแต่ต้องทำให้มีประสิทธิภาพนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เพิ่มเงินเดือนแล้วมันไอ้ไอ้ประสิทธิภาพไม่เพิ่มขึ้นอ่ะเหมือนเพิ่มเงินเดือนข้าราชการเพิ่มเงินเดือนสสแล้วประสิทธิภาพไม่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อืม ฮะ ฮะ ฮะ
มันก็ไม่คุ้มอ่ะใช่ไหมเอ่อเพิ่มเพิ่มเงินเดือนมันต้องเพิ่มประสิทธิภาพด้วย
ครับอืม ครับฮะ
นะฮะ
อาจารย์บุญส่งมองยังไงครับ เรื่องของประเด็นการขึ้นเงินเดือน ซึ่งรัฐบาลปูพรมไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประกาศประชาวิวัฒน์เกิดขึ้นมาฮะอาจารย์ครับ
คือนี้ลำบากเหมือนกันนะฮะตรงที่ว่า พอขึ้นเงินเดือนสสสวนี่นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินถูกไหมฮะมันจริงๆก็เลยไม่มีคนที่จะมาดูแลหรือคนที่มาพูดกันชัดเจนเรื่องนี้
นะ อืม
ต่างกับถ้าเป็นโรงงานใช่ไหมฮะ
ฮะ
อืม
การขอขึ้นเงินเดือนให้คนงานอีกแปดบาทหรือสิบบาทนี่นะฮะ
เออ เจ้าเจ้าของดูแล
เจ้าของดูแล
เจ้าของดูแล
เออ
ถูกไหมฮะเถ้าแก่ดูแลเพราะ
เออ
อ่า
เถ้าแก่ก็จะโวยวายว่าโอ้มันไม่ไหวเนี่ยไอ้ของเรานี่นะฮะ
อ๋อ ไม่ไหวฮะ ฮะ
อืม
มีคนโวยวายนะครับเรื่องขึ้นเงินเดือนสสสวเนี่ยนะแต่ว่า
อืม อืม
มันไม่ชัดเจนนะตรงที่ว่า
เออ
ฮะ
เราไม่มีพลังในการโวยวาย
อืม
อืม
นะฮะเชื่อถามจริงๆนะฮะผมว่า
อืมอืม
ครับ
คนส่วนข้างมากไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
ครับ
ไม่เห็นด้วยฮะ
อืม
อืม
แต่ปรากฏคนที่ดูแลเงินของเราเนี่ยนะฮะเขาไม่สนใจเสียงเรา
อืม ใช่
อืม
ไอ้อันนี้คือคืออันตรายอันหนึ่งนะฮะและอย่างที่ที่ท่านอาจารย์บอกนะฮะว่า
อืม
ขึ้นเงินเดือนมาดูประสิทธิภาพการทำงาน
ครับ
ขึ้นไปแล้วคุณทำงานแบบนี้นี่นะ
อืม
ผมว่าไม่ไม่สมควรจะขึ้นเลย
อืม
น่าจะลดเงินเดือนด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าเปรียบนะฮะถ้าเปรียบว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นบริษัทแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็สสสวเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท
อืม
ผมว่าบริษัทนี้ล้มไปนานแล้วนะฮะ
เออ
อืม
ที่มันอยู่นี่ได้นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะฮะถ้ามีเจ้าของบริษัทใครจะลงทุนนะเข้าตลาดหุ้นนี่ผมว่าหุ้นนี่มันดิ่งเหวไปไหนต่อไหนแล้วนะฮะ
ฮะ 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 ประธานบอร์ดบริษัทก็ไม่มีเหตุผลเลยนะฮะที่ขึ้นให้เนี่ยฮะ
ไม่มีเหตุผลในการทำครับผม
ฮะ
ขึ้นเป็นเอาใจแล้วก็อย่างตอนต้นที่อบตใช่ไหมฮะ
เออ เออ
พอพูดแล้ว
ฮะ
เบรกนะฮะเบรกหัวทิ่มนะที่บอกเบรกหัวขมำเลยนะฮะไม่ขึ้นวันรุ่งขึ้นก็บอกขึ้น
ฮะ ฮะ ขึ้น
ทั้งที่
อืม
ขึ้นกับไม่ขึ้นเนี่ยเพียงข้ามยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
อ่าฮะ
เหตุผลที่บอกไม่ขึ้นกับเหตุผลที่บอกขึ้นนี่ตรงกันข้ามไปเลยนะแต่สามารถจะพลิก
อืม อ่า อ่า
นะฮะ
เออ
ยก ชุดข้อมูล <laughs> ชุดเหตุผลใหม่ขึ้นมาใช้ได้ภายในเวลาข้ามคืน
เออภายในข้ามคืนอืม
นี่เรื่องเรื่องเรื่องตลกนะฮะมันเหมือนทุกอย่างเล่นหมดนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าการปฏิรูปเศรษฐกิจของสังคมไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันนะฮะบางทีเรามองเรามองเนี่ยเราต้องคิดปฏิรูปการเมืองด้วย
อืม
เพราะถ้าคิดปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยอย่างเช่นเราบอกว่าควรจะมีการเก็บภาษีที่ดินเพราะว่าโอ้โหที่ดินที่ว่างรกร้างว่างเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
คน สิบเปอร์เซ็นต์ ถือที่ดินมากกว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศอย่างเงี้ย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในต่างประเทศมันทำไม่ได้
อืม ครับ
นะฮะอย่างที่เนี่ยผมเจอเพื่อนฝูงหลายคนนะฮะเขาซื้อบ้านสิบหลังอย่างเงี้ย
อืม
มีทั้งคนแล้วก็ซื้อทิ้งนะฮะ
อ่า
ทิ้งไว้เฉยๆเลยนะ
เก่งกำไรฮะ
ขายได้ไม่ได้เขาก็ไม่สนใจนะฮะเก่งอะไรถ้า
อ่า ซื้อทิ้งเอาไว้
ก็ซื้อทิ้งไว้เฉยๆมีเงินเนี่ยเหลือ
ครับ อืม
ในต่างประเทศมันทำไม่ได้เพราะทันทีที่คุณมีบ้านนี่นะฮะ
อ่า ครับ
คุณต้องจ่ายภาษีอสังหาริมทรัพย์ภาษีโรงเรือนซึ่งแพงมากเพราะฉะนั้นทุกคนก็อาจจะมีบ้านอยู่จริงๆหนึ่งหลังแล้วก็มีบ้านพักร้อน
อืม อืม ครับ ครับ อ่า
นะซึ่งอยู่ในชนบทอีกหลังหนึ่งอยู่ริมน้ำอีกหลังเล็กๆอีกหลังหนึ่งเท่านั้นเองแค่นั้นเองฮะแต่เรานี่ซื้อหมดเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายภาษีอะไรมากมายเนี่ย
ครับก็แค่นั้น ฮะ ฮะ โอ้ ครับ เราซื้อประดับบารมีด้วย
ใช่ มันมีเยอะซื้อกันทุกจังหวัดนะฮะไอ้อย่างนี้เนี่ยมันมันต้องปรับแหละแต่พอเราพูดอย่างนี้ปั๊บเราต้องเก็บภาษีที่ดินภาษีมรดก
ครับ อืม อืม อืม
ภาษี
อืม
อสังหาริมทรัพย์ให้มากขึ้นเนี่ยปรากฏว่าคนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ โวยวาย
เนี่ยอยากให้เก็บ
ฮะ
นะฮะแต่ว่าคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนตัดสินใจเนี่ย เป็นคนที่ถือครองมีผลประโยชน์กับสิ่งนี้เขาไม่ยอมให้เก็บ
แล้วอยู่ในสภาซะด้วยสิ
อ่าแล้วเขาไม่ยอมให้เก็บ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อืม
เออ
ซึ่งผมกล้าเลยนะ
อืม
ถ้าพูดเงี้ยเออก็กฎหมายออกไม่ได้ผมว่าลองเอาหยิบเป็นประเด็นไหม
อืม ครับ
แล้วโยนไปให้ประชาชน
อืม
ทำประชามติ
ประชามติเออ
อ่า
นะฮะหรือว่าให้ประชาชนโหวต
ครับ
อืม
เลือกกันว่าเหมือนอย่างที่เราโหวตเรื่องรัฐธรรมนูญว่าจะเอาไม่เอาลองสักทีภาษีที่ดินเพิ่มอย่างนี้เอาไหม
อ่าอ่า อ่า ครับ
เออ
อืม
ผมเชื่อว่าเราชนะ
ใช่
อืม
หมายถึงเราเนี่ยไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ชนะแต่
ใช่ เออ
ครับ
ว่าเราไปปล่อยให้อยู่ในอำมือของสิบคนซึ่งคนตัดสินใจแทนทั้งหมด
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปฏิรูปเศรษฐกิจที่จะทำได้เนี่ยมันต้องปฏิรูปการเมืองด้วย
ครับ อืม
นะต้องปฏิรูปคน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้ได้
ฮะ
ปฏิรูปทั้งนี้เพราะนั้นตอนนี้เรามีปัญหามากเลยนะฮะ
ครับ
โดยโครงสร้างของอำนาจของเราเนี่ยเป็นโครงสร้างระบบอุปถัมภ์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะฮะการเลือกตั้งแต่ละครั้งนี่นะระบบอุปถัมภ์มีอิทธิพลมหาศาล
ครับ อืม
นะฮะคือจนจนคาดไม่ถึงนะผมผมมาจากต่างประเทศ
ครับ อืม
ผมคาดไม่ถึงจริงนะฮะ
<laughs> ตกใจไหมอาจารย์เราเข้ามาในประเทศไทย
กระโดดลงไปนี่นะฮะ
อ่า
อย่างคนที่ไม่ไม่
อืม
ตาบอดตาใสเลยนะฮะ
เออเออ
อืม
เพราะในต่างประเทศนี่นะฮะ
อืม
เออ
การหาเสียงเลือกตั้งนี่นะ
ครับ
ตรงไปตรงมานะ
เขาไม่รู้จักการซื้อเสียงหรือการขายเสียง
เออ
อืม
เออ
เขาไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราจะต้องไปจ่ายสตังค์หรือต้องซื้อเสียงมันเป็นเรื่องตลกนะแล้วก็ไม่หาเสียงกันดูเดือดเลือดพล่านอย่างนี้นะฮะ
ฮะ อ่า ฮะ อ่า
บางทีเขาไม่ต้องมาเดินตามซอยต้องมา
เออ
อืม
เดินขอต้องมาเดินอะไรไม่เลยนะครับผม
อืม ครับ
อืม
เขาเสนอนโยบายไปกว้างๆประชาชนคนรับรู้
อืม อืม
นะฮะแต่ของไทยเรานี่นะฮะโอ้โหระบบอุปถัมภ์จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอำนาจทางการเงินเนี่ยเข้ามามหาศาล
ครับ อืม อืม
เราจะมีกฎหมายกำหนดนะฮะว่าเลือกตั้งระดับนี้ใช้เงินไม่เกินล้านห้าไม่เกินแปดแสน
ครับ
เกินทั้งนั้น
ครับ
เกินทั้งนั้นและเกินมากๆด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
ดูง่ายๆเนี่ยป้ายติดหาเสียงเนี่ยนะฮะไปเขียนไปถ่ายรูปได้เลยนะฮะแต่ละป้ายเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเราถ่ายครบเราจะรู้เลยเนี่ยป้ายเป็นพันๆป้าย
อืม อืม ครับ
ออกมาห้าชุดสิบชุด
ครับ
ใบปลิวเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่มันเกินจากงบที่กำหนดไว้แน่นอน
อืม
นะฮะก็เป็นการพลิกพลิ้วกันทางทางบัญชี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้เงินมากมายมหาศาลเนี่ยโอกาสที่คน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เก่าเนี่ยจะกลับเข้ามาอีกครั้งก็ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นการขึ้นเงินเดือนสสสวใช่ไหมฮะขึ้นซะต้องเยอะต้องแยะนะอย่างน่าเกลียดโดยที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานแต่เสร็จแล้วก็อายเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ
นะไม่อย่างจะเปลี่ยนคำว่าประชานิยมเป็นประชาวิวัฒน์นะครับก็บอกว่าให้มีผลตั้งแต่การเลือกตั้งสมัยหน้า
อืม ครับ
ถามว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าแล้วใครล่ะที่จะเข้ามาแสวงหาได้ประโยชน์นี้ก็คนกลุ่มเดิม
ครับ
ใช่ไหมฮะคือคือสังคมไทยเราเนี่ยเล่นนะฮะ
อืม ฮะ อ่า
แล้วคือบางทีมีความรู้สึกอันหนึ่งนะ
แยบยลมากทำให้เหมือนเราคิดไม่ทันเขามั้ง
มันมันมีความรู้สึกอันหนึ่งนะฮะในฐานะเป็นคนไทยธรรมดาเนี่ยนะว่านี่จะเหยียบย่ำกันไปถึงไหน
ฮะ อืมอืมอืม อืม
นะฮะจะรังแกไปถึงไหนจะดูถูกผมมากกว่านี้
ครับ ครับ
ยังไม่พอใจเลยคุณทำทุกอย่างได้ที่คุณต้องการเลยเมื่อคุณมีอำนาจทางการเมืองมีอำนาจเศรษฐกิจมีอำนาจทางการเมือง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะหรืออย่างกรณีง่ายๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในสังคมใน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 ยุโรป
ครับ ครับ
อย่างเช่นคดีบางคดี
อืม
คุณมีอายุความ
อืม
ยี่สิบปี
อืม
คุณฟ้องหนึ่งวันหลังจากยี่สิบปีอ่ะผมถามยี่สิบปีนี้คุณทำอะไร
เดี๋ยวนี้ทำให้ตัดอายุความเกิดขึ้น
ถูกไหมฮะสิ่งเหล่านี้ในต่างประเทศมันเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
นะหรือการที่จะปล่อยการที่จะไม่ฟ้อง
อืม ครับ
ในบางประเด็นที่เป็นที่สนใจของประชาชนนี่นะ
ครับ
ในต่างประเทศเขาออกมาบอกนะว่าผมไม่ฟ้องอัยการไม่ฟ้องเพราะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้เมื่อวิพากษ์วิจารณ์แล้วนี่นะมีการนี้นะเขาพลิกนะเขาเปลี่ยนตัวอัยการยื่นฟ้องใหม่
ชัดเจน อืม อืม อืม
มีแล้วก็คดีที่เกี่ยวกับความผิดทางเพศ
อืม ครับ
นะแต่ของไทยเรา
อืม
คุณยก
อืม
ระเบียบคุณอ้างระเบียบปฏิบัติซึ่งไม่มีอยู่จริง
ครับ
นะอัยการบอกว่าผมไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมไม่ฟ้องเพราะมีระเบียบปฏิบัติไม่ให้พนักงานอัยการให้สัมภาษณ์
อืม อืม
ต้องขออภัยเลยนะฮะ
ครับ
ใช้คำเพราะๆก็ได้ว่า
อ่า
นี่พูดเท็จ
อ่า
ระเบียบอะไรไม่มีคุณต้องชี้แจงได้ไม่งั้นคุณก็อ้างอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม อืม
ถ้าเกิดไปรับเงินรับทองใครเข้ามาหรือรับคำสั่งมาไม่ให้ฟ้องแล้วคุณอ้างว่าผมไม่ฟ้องแต่ผมบอกคุณไม่ได้ว่าทำไมผมไม่ฟ้อง
ครับ ครับ อืม
นี่เป็นการโกหกประชาชนอย่างซึ่งหน้า
ครับ
ในในประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่ทำอย่างนี้
ครับ
มันเราต้องไปรูปหลายหลายอย่างพร้อมๆกันทีเดียว
อืม อืม
นะฮะอันนี้ผมผมเรียนว่า
ครับ
เป็นเรื่องเจ็บปวดนะ
ครับ
เพราะนั้นจะบอกว่าเราจะเป็นรัฐสวัสดิการกันเนี่ย
อืม
ในลักษณะจริงๆเราไม่เจ็บปวดอย่างนี้
ฮะ
เราได้รับสวัสดิการได้รับความรู้สึกที่เท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์
อืม ครับ
แต่ที่นี่เนี่ยคุณให้เงินกู้ผม
อืม
แต่ทำไมผมยังรู้สึกว่าผมเหมือนโดนคุณเหยียบหน้าอยู่เช้าเย็นอย่างนี้
ครับ อืม
อันนี้ไม่ใช่
ฮะ
เราต้องปฏิรูปกันทั้งปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูปการเมือง
ครับ ครับ
อย่างรุนแรงในสังคมไทยผมรอวันนั้นนะครับ
ครับ ผมส่งประเด็นจากอาจารย์บุญส่งมาที่อาจารย์วิทยากร วันนี้ภายใต้แนวคิดของรัฐบาลส่วนหนึ่งก็บอกว่าต้องการปฏิรูปประเทศไทย ต้องการสร้างความปรองดองเกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้น ก็คือว่ามันมีข้อดังตั้งข้อสังเกตฉับพลันทันทีรัฐบาลประกาศขึ้นเงินเดือนสสสวพรรคการเมืองที่กำลังแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับทางพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะยิ่งก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของประชานิยมเรื่องของการเข้าไปถึงประชาชนในระดับรากหญ้า แค่จะพันกันขึ้นเงินเดือนเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีการคาดค้านสักแอะเดียวหลายคนก็เลยมีการตั้งคำถามแสดงว่าขึ้นเงินเดือนเพื่อความปรองดองใช่หรือไม่หรือว่าวันนี้นะถ้าเรามองว่าการปรับนโยบายประชาวิวัฒน์เนี่ยต้องการที่จะไปหาคะแนนทางด้านการเมืองอาจารย์บุญส่งบอกว่าเอาเงินเดือนสสไม่ได้ขึ้นสมัยนี้นะเดี๋ยวรัฐบาลสมัยหน้าได้มาเนี่ยก็แน่นอนฮะก็หวังหวังผลกับการหว่านเม็ดผลประโยชน์นโยบายตรงนี้เกิดขึ้นมา มองดูประโยชน์ทางด้านการเมืองหลังจากนี้ไปยังไงกับการแข่งขันทางด้านการเมืองครับอาจารย์ครับ
ครับคือคำว่าปองดองหรือสามัคคีเนี่ยถ้าพูดในแง่ประชาชนเนี่ยนะฮะก็ก็เห็นด้วยแต่ว่าปัจจุบันมันเหมือนกับเป็นการ
อืม อืม
หัวกันในหมู่นักการเมืองมาก <laughs> มันปองดองกันเพื่อเพื่อที่จะได้ต่างคนต่างได้ประโยชน์เอาเปรียบเอาเปรียบประชาชนเออใช่มัน
เออ เออจะได้ประโยชน์ด้วยกัน ฮะ เลือกตั้งซ่อมเนี่ยอาจจะได้นโยบายอบตไปแล้วแหละ
เออ เอ่อการเป็นรัฐบาลร่วมกันเอ่อการเป็นรัฐบาลร่วมกันก็เอาหูไปนาตาไปไล่เออโครงการรถเมล์ก็ไม่ว่ากันเออก็แบ่งกันกินอะไรเงี้ยซึ่งแบบนี้มันแย่ไง
ภูมิใจไทยเนี่ยนะอ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม ครับอืม อืม อืม
เออใช่ไหมฮะคือการจะสามัคคีประชาชนได้เนี่ยต้องให้ประชาชนมีรายได้ที่เป็นธรรม
ครับ
มีการศึกษาไม่ถูกเหยียบย่ำอย่างที่อาจารย์บุญส่งว่าใช่ไหมฮะประชาชนรู้สึกว่ามีสิทธิ
อืม อืม ครับ
เท่าเทียมกันนะฮะมันต้องทำอันนี้ให้ได้
อืม อืม
มันถึงคนจะรู้สึกสามัคคีกันว่าเราสามารถแก้ปัญหาโดยสันติวิธีได้เราไม่ต้องไปเยอะๆไม่ต้องไปเผาบ้านเผาเมืองนะเรามีอะไรเราก็ต่อสู้กันด้วยสันติวิธีได้อะไรได้เรามีช่องทางในการที่จะแก้ปัญหาของเราอะไรเงี้ยนะมันต้องสร้างระบบนี้ให้ได้
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ถึงจะเรียกว่าปรองดองหรือสามัคคีนะครับอันนี้มันหลอกแล้วอันนี้มันมันมันปรองดองแบบหลอกๆมันเป็นการฮั้วกันโดยนักการเมืองซึ่งซึ่งมันแย่เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับอาจารย์บุญส่งว่าเราต้องปฏิรูป
อืม
การเมืองด้วยปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปการเมืองสื่อมวลชนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ที่ต้องก้าวข้ามนี้ให้ได้ไม่งั้นแล้วมันก็จะวน
อืม
นักได้นักการเมืองแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งมันก็จะไปไม่ได้ไกลนะฮะอันนี้ก็ก็ลำบาก
อืม ครับครับที่ผ่านมาเราเคยวิพากษ์รัฐบาลของคุณทักษิณกับความคำว่าประชานิยม
ครับ
วันนี้รัฐบาลกำลังจะปูพรมคำว่าประชาวิวัฒน์เกิดขึ้น
ครับ
และเราพูดถึงปัญหาการคอร์รัปชันเกิดขึ้น
ครับ
ห่วงไหมครับเม็ดเงินคราวนี้มันมหาศาลทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ครับครับเพราะว่าการคอร์รัปชันก็ยังมีอยู่นะคืออาจจะไม่
อืม
อาจจะเป็นโครงการย่อยๆหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะมา
ครับ
ร้องเรียนมากอะไรมากเนี่ยนะครับแต่ว่าโครงการย่อยถ้ารวมแล้วมันก็เยอะนะ
อืม เยอะฮะ
เพราะนั้นมันมันควรจะ
อืม
ปฏิรูปเชิงโครงสร้างนะครับคือเราเราเมืองไทยเราชอบโจมตีตัวบุคคลแต่เราไม่พยายามปฏิรูปเชิงโครงสร้างใช่ไหมครับเช่นระบบของปปชระบบ
อืม ครับ อ๋อ
ป้องกันปราบปรามคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
มันต้องทำให้ดีกว่านี้ถ้าเราดูสิงคโปร์หรือฮ่องกงอะไรต่างๆเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังมากนะฮะ
อืม ครับ อืม
เขาจะต้องคัดเลือกคนที่ที่ ที่เก่งที่เป็นกลางที่มีความรู้ความสามารถมาให้เงินเดือนสูง
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณทำผิดคุณต้องได้รับโทษสองเท่านะเพราะคุณเงินเดือนสูงและคุณมีอำนาจสูงถ้าคุณเอาอำนาจไปรีดไถคนเนี่ยมันอันตรายใช่ไหมปปชเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม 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 ครับ ครับ ฮะฮะ
ปปชเนี่ยต้องให้ดาบ
อืม
แต่ว่าต้องเป็นดาบที่
อืม
ยุติธรรม
ครับ
และต้องมีคนอื่นคุมอีกทีหนึ่งไม่ใช่ปล่อยองค์กรอิสระแล้วขึ้นเงินเดือนตัวเองแล้วไม่มีใครคุมเลยคุณอิสระจากอะไรล่ะคุณต้องขึ้นกับประชาชนดิใช่ไหมมันต้องมี
ครับ อืม อ่าอ่า ครับฮะ
มีมีการตรวจสอบได้นะฮะอันเนี้ยมันต้องแก้ทั้งระบบไงคือไม่ใช่แก้
อืม ครับ
ปัญหาเฉพาะตัวบุคคลเพราะฉะนั้นเหลือบฝูงใหม่ก็จะมานะสมมติคุณทักษิณไป
ครับ อืม อืม
ต่อไปก็จะมีกลุ่มอื่นขึ้นมาอภิสิทธิ์เนวินใครแต่ใครก็
ครับ ครับ
วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยมันก็แก้ไม่ได้นะต้องให้การศึกษาประชาชนให้ประชาชนจัดตั้งกลุ่มองค์กรขึ้นมามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้โครงการแจกเงินเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เพิ่มความเข้มแข็งใช่ไหมครับมันหาเสียงนะถ้าเพิ่มความแข็งคุณต้องให้เขาตั้งกลุ่มขึ้นมาเยอะๆเป็นสหกรณ์เป็นอะไรต่างๆไม่ให้แท็กซี่
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
วินมอเตอร์ไซค์เข้มแข็งให้เขาตั้งสหกรณ์ช่วยเหลือตัวเอง
อืม
ปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง
อืม
สู้ในระยะยาวได้
ครับ
นะไม่ใช่แบมือขอเงินจากรัฐบาลใช่ไหมครับ
ฮะ อืมนะครับนี่เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับของรายการห้องข่าวสุดสัปดาห์เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้กันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาขมวดปมทั้งหมดนะครับประเด็นที่เราคุยกันอยู่ในคืนนี้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของนโยบายรัฐสวัสดิการเรื่องของประชานิยมและก็ประชาวิวัฒน์ที่จะเกิดขึ้นมาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
นะ